บริษัท Hillkoff นะคะก็เป็นผู้ผลิตกาแฟนะคะของจังหวัดเชียงใหม่เนาะแล้วก็จริงๆเรามาจากธุรกิจเกษตรนะคะแล้วก็ขยายตัวเข้าสู่ธุรกิจ retail ซึ่งเราทำงานในด้านของการสนับสนุนการทำธุรกิจกาแฟนะคะ เอ่อเราขายเครื่องชงกาแฟอุปกรณ์กาแฟวัตถุดิบต่างๆรวมไปถึงการสนับสนุนทางด้าน knowledge ความรู้นะคะการอบรม training นะคะซึ่งเราก็มีห้อง train นะคะมีครูสอนแล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้า โดยธุรกิจของเราก็ไม่ได้ขายอยู่ในแต่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเราขายไปทั่วประเทศรวมถึงการส่งออกด้วยถ้าในจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้มีสามสาขานะคะก็ ถามว่าทำไมถึงเปิดหลายสาขาจังเลยจังหวัดเดียวก็เพราะว่านี่เป็นฐาน ฐานที่มั่นของเราเนาะแล้วก็โดยแต่ละจุดที่ Hillkoff เปิดเนี่ยก็จะมี concept ของธุรกิจที่แตกต่างกันแต่ละ unit ทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะเรามี Hillkoff สามสาขาในเชียงใหม่นะคะมี Hillkoff Factory Outlet ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นร้านค้าส่งทำหน้าที่ Telesales นะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของการ maintenance เครื่องลูกค้าด้วยนะคะ Hillkoff Learning Space เน้นในเรื่องของการอบรมให้ความรู้นะคะแล้วก็การ sharing ประสบการณ์ทางด้านกาแฟ แล้วก็สาขาตรงนี้นะคะชื่อว่า Hillkoff Innovation Center ทำหน้าที่ในเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมจากเกษตรของ Hillkoff นะคะ อีกสาขาหนึ่งของเราอยู่ที่กรุงเทพนะคะกรุงเทพก็ ทำหน้าที่กระจายสินค้าเป็นหลักนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆก็จะมี dealer ตามจังหวัดต่างๆแล้วก็เรามี dealer ที่ประเทศมาเลเซียปีนังด้วยค่ะ ก็ต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วเอ่อเรามีความเป็นห่วงนะคะกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟในจังหวัดเชียงใหม่ของเรามากเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ได้รับผลกระทบในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยตรง นะคะแล้วก็การชัตดาวน์ธุรกิจลงไปเนี่ยนะคะเราถูกจัดอยู่ในหมวดของกลุ่มร้านอาหารด้วยเพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยให้บริการ ติดแอร์ใช่ไหมคะแล้วก็ที่นั่งสบายๆก็ได้รับผลกระทบโดยตรง อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในคลัสเตอร์ของเราก็จะเป็นผู้ เกษตรกรนะคะต้นน้ำซึ่ง เจ้าโควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนปลายฤดูการผลิตของเราพอดีเลยค่ะซึ่งปกติแล้วเกษตรกรจะต้องลำเลียงกาแฟลงมาใช่ไหมคะ ก็หลังจากที่มันเกิด panic ตรงนี้ขึ้นเนี่ยกิจกรรมที่เชื่อมต่อกับบนดอยก็หยุดชะงัก นะคะ อย่างของเราเองเนี่ยโรงงานเราก็ secure ทันทีนะคะ เราก็จะไม่มีการนำ อะไรแปลกปลอมเข้ามา หรือรถที่จะเข้ามาเราก็จำกัดหรือคนที่จะเข้ามานะคะ ก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่กาแฟยังคงคาอยู่บนดอย แล้วฤดูกาลมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้เนี่ยผ่านร้อนเข้าฝนละนะคะ ก็เราก็ยังเป็นห่วงว่ากาแฟที่อยู่สต็อกที่อยู่บนดอยเนี่ยจะได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่าค่ะ เอ่อของเราเนี่ยร้านกาแฟหลังจากที่ได้รับการคำสั่งให้ปิดธุรกิจอาหารนะคะจำหน่ายอาหารที่มีที่นั่งเนี่ยนะคะเราก็เห็นการหยุดชะงักแบบจริงจัง นะคะแล้วก็ค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะเรามีโรงงานที่คั่วกาแฟนะคะจากรันเต็มนะคะ capacity เราตรงนั้น ลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างอย่างอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ ค่อยๆมาในทุกวันด้วยเราก็รู้ละนะคะว่าเราได้รับผลกระทบอย่างจริงจังค่ะ อันดับแรกก็คือหนึ่งเราต้องให้ความมั่นใจและความปลอดภัยกับลูกค้าของเราก่อนนะคะหน้าร้านก็เพิ่มมาตรการในเรื่องของการตรวจเช็คนะคะคนที่เข้ามาว่าอุณหภูมิร่างกายเป็นยังไงการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เพิ่มจุดนะคะพ่นฆ่าเชื้อในร้านของตัวเองแล้วก็ให้ความรู้กับพนักงานนะคะสำคัญคือพนักงานก็ต้องมีความรู้ในการที่จะปกป้องตัวเองด้วยนะคะสร้างมาตรการเว้นระยะนะคะระหว่างแคชเชียร์กับลูกค้านะคะให้อุปกรณ์ที่ลูกค้าสามารถทำช้อปปิ้งแบบ private ต่างๆได้นะคะก็ ตรงนั้นตรงนั้นคือจุดที่เราเริ่มทำก่อนแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ต่อให้เราจะทำงานมากขึ้นยังไงเราก็ยังเป็นผู้ว่างงานอยู่นะคะคำว่าผู้ว่างงานนั้นคือว่าจำนวนลูกค้าที่ช้อปปิ้งต่อร้านลดลงจำนวน traffic billing ต่อวันที่ลดลงนะคะมันทำให้ปริมาณงานของเราทุกคนลดลงนะคะเราเข้าสู่โหมดผู้ว่างงานหน่อยๆนะคะอาจจะไม่ถึงขนาด short cut อยู่บ้านเลยทุกคนยังออกมาทำงานนะคะสิ่งที่ Hillkoff พยายามทำคือรักษา พนักงานเราแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ทำงานแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าตัวเองได้รับผลกระทบนะคะแต่น้องๆทุกคนก็รู้สึกเพราะว่างานมันหายไป นะคะและนั่นคือสิ่งที่เป็นช่องว่างที่เกิดขึ้นค่ะ ที่จริงเนี่ยเราเราอย่างนี้นะคะเรารู้ว่าเรายังมีงานที่ยังไม่ได้ทำอยู่หลายอย่างเพราะฉะนั้นในแต่ละแผนกเนี่ยงานที่ค้างค้างเนี่ยเราให้ดึงขึ้นมานะคะแล้วก็ในระหว่างที่มีการ คำสั่งให้ทุกคนกักตัวอยู่บ้านนะคะเราก็ ทำการ survey พนักงานซึ่งปกติแล้วเนี่ยพนักงานก็จะมีวันหยุดพักร้อนของตัวเองอยู่ละหกวันอย่างยกตัวอย่างเดือนเมษายนนะคะ บางคนมีวันหยุดพักร้อนหกวันยังไม่ได้ใช้นะคะบางคน มีวันหยุดนักขัตฤกษ์สงกรานต์อีกนะคะสี่วันนะคะวันหยุดประจำเดือนอีกสี่วันว่ากันไปถึงสิบสี่วันซึ่งตรงนั้นเราให้พนักงานสลับกันใช้เลย นะคะก็คือว่าบางคนอยากกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวช่วงกักตัวดูแลครอบครัวตัวเองนะคะเอ่อเราก็ให้หัวหน้างานเนี่ยดูแลในการจัดสรรวันหยุดแล้วก็ให้พนักงานได้ใช้มันอย่างเต็มที่นะคะก็ สำหรับในบางโหนดนะคะที่ถูกปิดอย่างเช่นร้านกาแฟของเราก็มีถูกปิดไปนะคะพนักงานก็ไม่มีงานนะคะเราพยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องของ Delivery นะคะก็เพิ่มมาตรการ Delivery ต่างๆน้องๆก็ออกมาช่วยกันทุกคนเห็นอกเห็นใจบริษัทนะคะแต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอที่จะ ดูแลกำลังคนที่มีอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราก็เข้าไป คุยกับพนักงานนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราสร้างโครงการขึ้นมาคือการสร้าง skill ใหม่ นะคะ เราพยายามมองดูว่าเขามี talent อะไร แล้วสามารถนำไปสู่ skill ใหม่ได้หรือไม่นะคะก็ปรากฏว่ามีพนักงานเข้าร่วมโครงการตรงนี้หลายท่านนะคะก็ยกตัวอย่าง มีน้องบาริสต้านะคะซึ่งปัจจุบันนี้ได้ถูกโอนย้ายสายงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะ skill ใหม่นั้นนะคะหลังจากที่ได้มาทดลองทำงานแล้วชอบตอนนี้เป็นพนักงานตัดต่อวิดีโออยู่ทีมคอมพิวเตอร์กราฟิกส์ นะคะมีพนักงานบาริสต้าอีกท่านหนึ่งซึ่งน้องเนี่ยชอบถ่ายรูปเราไม่เคยรู้เลยนะคะเรามีตัวอย่างงานถ่ายรูปให้น้องแล้วให้น้องใช้กล้องมือถือนะคะทดลองสร้างงานที่มีคอนเซ็ปต์ปรากฏว่าน้องทำได้แล้วเข้าใจ แล้วทันทีที่น้องโพสต์แล้ววัดผลเนี่ยปรากฏว่า มันได้รับจำนวนไลค์ที่เยอะมากนะคะอาจจะเยอะกว่าปกติที่เราเคยทำด้วยซ้ำไป น้องก็ตอนนี้โอนย้ายสายงานมาอยู่ในทีม online marketing เรียบร้อยแล้ว นะคะก็ แม้แต่ในแผนกบัญชีด้วยกันเองเนี่ยนะคะซึ่งจำนวน billing ต่อวันของเขาลดลงนะคะพนักงานก็เริ่ม มองหาโครงการนะคะที่จะทำกันอย่างเช่นโครงการลดกระดาษก็มีการประชุมหารืออย่างจริงจังมากขึ้น ก็โครงการลดกระดาษก็เกิดขึ้นได้นะคะได้ใหม่ๆโครงการใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้จริงนะคะ การเรียนรู้ข้ามสายงานเพราะว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ยน้องสายบัญชีเขาก็อยากที่จะเรียนรู้งานของคนอื่น พอปริมาณงานลดลงควบคุมได้ไม่ล้นมือในแต่ละวันนะคะเขาก็จับสลับเพื่อเรียนรู้ข้ามสายงานกันก็เป็นการสร้าง skill ให้กับพนักงานอันนี้คือสิ่งที่ Hillkoff พยายามทำนะคะส่วนหน้าร้านเนี่ยเขาก็ไปเพิ่มมาตรการในเรื่องการดูแลลูกค้าอย่างเช่น จากที่เคย ต้องมียอดซื้อเท่านี้ก็ลดยอดซื้อลงแล้วก็เพิ่มจำนวน traffic การวิ่งเข้าหาลูกค้ามากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราพยายามแก้ปัญหาในช่วงที่ เอ่อเราตกงานนะคะจริงๆมันไม่ใช่ตกงานทั้งหมดเรายังทำงานมาทำในที่เรานะคะแต่ว่าปริมาณงานเนี่ยมันหายไป น้องที่ อยู่ในโรงงานซึ่งคั่วกาแฟนะคะ ก็บอกว่านะคะมีวันว่างเกิดขึ้นนะคะเขาก็ออกมาทำงานกับทีมอื่นนะเรียนรู้ skill ของทีมอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่สนุกมากนะคะนอกจากเรื่องของ skill ที่เราให้เขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันหรือข้ามสายงานกันไปเลยเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นนะคะก็ยังถือว่าเป็นการวางแผนทางด้านกลยุทธ์ทางด้านบุคคลอันใหม่เลย อันนึงที่เราพยายามทำนอกจากไม่ปล่อยคนของเราออกแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาคนที่ตรง skill ที่เราต้องการมากขึ้นยังมีตำแหน่งงานว่างก่อนหน้านี้ นะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อค่ะสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีตัวเลือกนะคะคือมีคนดีๆโปรไฟล์เจ๋งๆเนี่ยเดินเข้ามาสัมภาษณ์งานแล้วก็สมัครงานกับเรา นะคะหลายท่านอันนี้ต้องบอกว่าหลายท่านเลยนะที่รับเข้ามาเนี่ยบางท่านบอกเลยว่าดีใจ ที่เรารับเขาเข้าทำงานในภาวะนี้ แล้วก็เราเองก็ตื่นเต้นที่แบบบางคนเนี่ยเขาเดือดร้อนแล้วมาเริ่มงานกับเราเนี่ยเขาตั้งใจทำงานอย่างมากนะคะในภาวะแบบนี้ซึ่งปริมาณงานเราก็น้อยอยู่นะคะเขาก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นทีมได้อย่างรวดเร็วนะคะก็ ถือว่าเราใช้โอกาสนะคะที่เกิดวิกฤตตรงนี้ได้อย่างเป็นประโยชน์ อืมค่ะก็อันนี้มั่นใจนะคะมั่นใจว่ามันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะคะไลฟ์สไตล์ซึ่งเป็นสิ่งที่ มันสังคมกาแฟเนี่ยสร้างแล้วก็ มีผลกระทบกับไลฟ์สไตล์ของคนจำนวนมากก็คือไลฟ์สไตล์ของการออกจากบ้านไปอยู่รวมกันในที่ชุมชนหรือแม้แต่การอ่านหนังสือเราอ่านหนังสือคนเดียวไม่เป็นนะคะเราจะต้องไปอ่านหนังสือในร้านกาแฟเนี่ย มัน มันถูกทำให้หายไปแล้วก็เกิดการเรียนรู้พฤติกรรมใหม่ ซึ่งน้องๆหลายคนเดี๋ยวนี้เขาก็อ่านหนังสือที่บ้าน แล้วก็เริ่มใช้ Zoom ในการแบบคุยแชทถามกับเพื่อนเขาสามารถสร้างกลุ่ม community เล็กๆขึ้นมาในทันทีทันใดง่ายๆเดี๋ยวนั้นโดยที่ไม่ต้องขยับตัวไปไหนนะคะเมื่อมันเกิน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะมันก็จะเกิดการเรียนรู้อันใหม่ขึ้นมานะคะเรามั่นใจว่าคนกลุ่มหนึ่งจะเริ่มมีความสุขกับการอยู่บ้าน นะคะซึ่ง Hillkoff เข้าใจประเด็นนี้ดีเราก็ ทำโครงการอันนึงเรียกว่า Coffee at Home นะคะแล้วก็นำเสนออุปกรณ์ในราคาที่ไม่แพงเลยแล้วก็เทคนิคการชงกาแฟอยู่บ้านง่ายๆนะคะ ทำให้หลายคนมีความสุขกับการชงกาแฟอยู่บ้านได้นะคะ เรามีลูกค้าที่มาเล่าให้เราฟังบอกว่าเขาเป็นคนที่ต้องกินกาแฟ ข้างนอกบ้านเป็นประจำทุกวัน และเขาจะต้องไปกินกาแฟร้อนในร้านกาแฟ แต่หลังจากที่ปิดร้านกาแฟกันอย่างเงี้ยทำให้เขาไม่มีร้านกาแฟที่จะนั่งก็ต้องสั่งกาแฟมา ปรากฏว่ารสชาติที่ได้เนี่ยมันไม่เหมือน กับที่เขาเคยทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเดินหาอุปกรณ์เพื่อจะเอาไปทำที่บ้านแล้วเขาก็ค้นพบว่า เอ๊ะเขาก็สามารถที่จะชงกาแฟเองได้นะคะ ก็วันหนึ่งก็ชงกาแฟ สองถึงสาม แก้ว แล้วก็เห็นพฤติกรรมอันใหม่เหล่านี้ค่ะที่ชัดเจนขึ้นของลูกค้า แล้วก็การสั่งออนไลน์ที่ จำนวน traffic ที่มากขึ้นนะคะ มันมากจนถึงขนาดที่ว่า กล่องขนาดเล็กๆที่เคยแพ็คของส่งเนี่ย นะคะ มันไซส์เล็กลงแล้วมีไม่พอ นะคะ มีไม่พอแล้ว นะคะ ก็ต้องไปหากล่องนะคะ มาทำการ Delivery ของแบบ Single Shipment แบบนี้ ติดเป็นจำนวนมากนะคะ ก็แน่นอนค่ะหลังจากกลับมาเชื่อว่าการค้าออนไลน์ก็จะเป็นเทรนด์ที่ชัดเจน ชัดเจนที่สุดนะคะ แล้วก็คนจะเริ่มกินกาแฟอยู่กับบ้าน อุปกรณ์กาแฟที่ใช้กับบ้าน ราคาไม่แพงใช้ง่ายสะดวก รสชาติกาแฟที่คนเข้าถึงง่ายนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ค่ะ แต่เราก็ยังหวังนะคะ <laughs> เรายังหวัง เพราะว่าอันนึงที่เราได้รับผลกระทบคือการขายส่งออกใช่ไหมคะ เอ่อ เราก็ยังหวังว่าลูกค้าส่งออกจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ได้กลับมาเร็ว นะคะ ถ้าประเทศไทยผ่อนคลายเนี่ย อันนึงที่จะกลับมาก่อนก็คือกลุ่มกำลังซื้อในประเทศ แต่กลุ่มตลาดส่งออกเนี่ยก็ยังหวังว่าตัวเลขสถิติ นะคะ ในประเทศใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยจะลดลงนะคะ แล้วก็เร็วกว่า สอง ปี นะคะ ถ้ามันช้ากว่า สอง ปีนี้เราต้องปรับขบวนงานของเรามหาศาลกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ ค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เรา เรามองว่าในประเทศเราเองเนี่ยค่อนข้างจะมีความ มีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เงินในมือประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ยัง ยังมี นะคะ แล้วก็เราก็มองว่า มองว่าโดยจริงๆเนี่ยหลายท่านก็ปรับตัวได้ไว ตอนนี้เราต้องแข่งกัน agility คือความไวของการปรับตัวนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลุกขึ้น แล้วก็พยายามที่จะเอ่อเรียนรู้เรื่องใหม่ เดี๋ยวนี้การเรียนรู้มันเป็นเรื่องที่ฟรี นะคะ มีคอร์สออนไลน์เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ปรับตัวให้เร็วต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ เอ่อ มั่นใจว่าเศรษฐกิจของเรายังคงเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม อี ช่วยเหลือกัน ความน่ารักของคนไทยคือถ้ารู้ว่าใครลำบากเขาจะช่วยนะคะ เราก็อาจจะต้องกล้าพูดว่าเราลำบากนะนะคะ แล้วก็แชร์ลิงกับสังคมให้มากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ สามารถที่จะสามารถที่จะยืนอยู่ได้ค่ะ ค่ะ